เสียงได้นะครับลองแบบนั่งนิ่งๆกันนะครับ ปรบมือหน่อยนะผมนับให้ เตรียมตัว ปรบมือหน่อยนะครับ9 8 7พอ2จบเลยนะ5 4 3 2นะครับ เอาละ นี่คือเหล่าบรรดาของ Sub Zero United
แน่นอน
ซึ่งวันที่ไปงานวันนั้นทุกคนจะใส่เสื้อของทอร์นาโด FC
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ ซีโร่
ใส่ Sub Zero ถ้าอยากได้เสื้อรู้ไหมต้องทำไง
ซื้อค่ะ ซื้อได้ที่ไหน
โอ้ยกรีนเป็นคนตรงมากเลย
ซื้อหน้างานเลยครับ
หน้างานก็มีใช่
อ๋อหน้างานเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้ยัง
ไม่เรามีเคยเปิดขายตอนแถลงข่าวด้วย
เคยเปิดขายตอนนั้นที่มีงานแถลงข่าว
อ๋อ
เขาซื้อกันหมดแล้วแฟนคลับเขาซื้อกันหมดแล้วอ๋อตอนนั้นแฟนๆ
ก็ขายวันนั้นเลย ไม่ยอมใส่มาโชว์เลยนะ
เนาะก็ต้องซื้อไว้ก่อนอ่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะมาเล่นเกมกันดีกว่า
ใช่
ถึงเวลานั้นแล้วระหว่างนี้
มีน้องๆ
บังหน้าพี่กิ๊ฟ ระหว่าง ฮัลโหลฮัลโหล ระหว่างนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยนะคะจะมีคนชนะแน่นอนแล้วก็มีคนแพ้ถ้าเกิดว่าคิดว่าทีมดีเจจะชนะพิมพ์หนึ่งถ้าเกิดคิดว่าทีมซับซีโร่จะแพ้เอ้ยจะชนะพิมพ์สองแล้วส่งมาที่ 8787ตอนนี้ก็ส่งได้
ใช่แล้ว ไม่มีเสมอแน่นอนเพราะว่าใครทำเวลาได้นานที่สุดคนนั้นชนะ นะครับในการเลี้ยงลูกบอลให้อยู่บนไม้ปิงปองระดับชาติของเรานะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบว่าใครเล่นก่อน
โอ้ย
ทีมดีเจผมจะเป็นคนเล่น
พี่เจริญเราเขาเป็นแขก
ให้เขาเล่นก่อน
ต้องให้เขาเล่นก่อน
เราต้องเล่นก่อน ได้ตัว
ไม่ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเพื่อความยุติธรรมมันต้องบังเกิดในรายการของเรา
กินปล่อย
ยิงฉุบ
นั่นไง
เริ่มก่อนไงแขก
ได้ มา
เป็นแขก
เดี๋ยวกติกาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ ฝั่งของซับซีโร่พี่กรีจะเป็นคนเล่น
อ่ะ เขาเล่นเอง
ฝั่งของ VJ ผมจะเป็นคนเล่นเพราะฉะนั้น
และจะมีนางเหวี่ยงอยู่สองตัวอยู่สอง
จะมี
นาง
ด้าน
นางเหวี่ยงอยู่สอง
เวียง
นาง
นาง
เขามีนางกวักอันนี้มีนางเวียง
เหวี่ยง นางเหวี่ยง
คือถ้าเกิดพี่กิตเล่นฝั่ง VJ อลิสจะเป็นคนเหวี่ยงตุ๊กตาอลิสฉันมั่นใจในตัวเธอมากเลยนะ
ว่าเหวี่ยงได้ได้ใจ
ถ้าเกิดผมเล่นน้องกรีนจะเป็นคนเหวี่ยงซึ่งวันนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะน้องกรีนไม่สบายนะครับสายตาอาจจะไม่ค่อยแม่น
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าให้เสียเวลาพี่กรีนพร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพี่กรีนพร้อมแล้วลุกเลยครับ ลุกเลยลุกเลยนะฮะลุกเลยนะครับเอาละ
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องหันหน้า
เดี๋ยว กติกาต้องหันทางนี้กติกาหันทางนี้นะครับเสร็จแน่ เอานางเหวียงออกเอาจบไหม
นางเหวี่ยง
เวียง
ลืมไปคิดว่าตัวเป็นนางเหวียง
เวียงอยากเป็นนางเวียง
เฮ้ยอันนี้มันล้มอ่ะพี่ลองค่ะลอง
อ้าวพร้อมแล้วนะพร้อมไหมนะ
ยังเหวี่ยง
น้องกรีนไปยืนที่ตรงนี้นะครับเรามาเชียร์กันดีกว่านะฮะ ว่าจะทำเวลาได้นานก็
พี่ต้องตั้งขึ้นอ่ะมันต้องมีคนจับเอาไว้อ่ะ
เราต้องอยู่ใน
หันหน้าทางกล้อง หันหน้าทางกล้อง
ไม่ได้ อันนี้ใกล้ไป
ถ่ายข่าวกล้องไง
ไปตรงนี้
ตรงนี้
พี่กินจะหาเรื่องเอาหันอย่างนี้นะครับโอเค
คือต้องขยื่นตัวตลอดเวลาเพื่อไม่ให้นางเหวี่ยงโดน
ไม่ คือ อย่างนี้พี่กิตเนี่ยต้องเริ่มสตาร์ทตรงนี้แต่ว่าสามารถหันมุมหลบมุมหลบได้นะครับเราไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ท่าเดิมตลอดเวลาพร้อมนะครับ
เดี๋ยว
แล้ว มีสวัสดีด้วย ถ้าพร้อมแล้ว พิมพ์ S เว้นวรรค1ถ้าคิดว่า VJ ชนะพิมพ์ S เว้นวรรค2ถ้าคิดว่าพี่กิตซับซีโร่ชนะนะครับ
อย่าลืมว่าระบบ True Move ส่งฟรีไม่ต้องห่วง
ครับ
พร้อมเตรียมตัว
เดี๋ยวโดนหน้า
1 2 3เริ่มได้อลิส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 วิ่งไปทางนู้นอลิสวิ่งไปทางนู้นอลิสวิ่งไปทางนู้นอลิสวิ่งไปทางนู้น อลิส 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 อลิสพี่เชื่อมั่นใน หมดเวลา
พุ่งทำตัว
หมดเวลาแล้ว
ยอด
ทำไปได้เท่าไหร่ครับ
27 วินาที
27 วินาที
27 วินาทีนางเหวี่ยงไม่สามารถทำอะไรพี่กิตได้
เก่งโตลูก
จะเริญสู้เขานะ
เดี๋ยว ทำไมดึงสูงจังทำไมดึงสูงจัง เดี๋ยว ทำไมตาผมทำไมดึงสูงจัง ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เก่งมาก สุดยอดคือเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษจริงๆพี่เจริญ
เล่นมาที่เล่น
อย่าสูงเกิน
เล่นมาที่ชนะตลอด
รอก่อนรู้จะได้เลย
อ่ะตบมือให้กำลังใจก่อน
เมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่นะ
พี่เจริญโค้ช
ผมก็เป็นซับซีโร่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้กำลังใจผมด้วย
นะ หนึ่งสองสาม พี่เจริญสู้เขา
เดี๋ยว
เราอ่านไม่ได้ มันไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ทำไมถึงแม่นอย่างนี้ โอ้ยโดนลูกปิงปองพอดีเลยอ่ะไม่ได้โดนตัวไม่ได้โดนไม้
ไม่ เกมเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับนางเหวี่ยงสักเท่าไหร่จริงๆแล้วอะอย่างพี่กิตคือเมื่อกี้เลยก็เหวี่ยงโดนนะ
มันอยู่ที่คนเล่น
ไม่อลิสไม่ได้เหวี่ยงโดนปิงปองโหแม่นมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่คือเขาโดนปิงปองใช่
เขาเหวี่ยงโดนปิงปองผมลอยไปเลยผมขออีกทีได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยมีคนบอกว่าไม่ได้
ผมก็เป็นซับซีโร่เหมือนกันนะครับ
มันไม่ได้จริงค่ะทีมงานบอกเราเนี่ยแหละว่าไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรงั้
สุดยอดมาก
นงานนี้ถือว่าทีมซับซีโร่ชนะนั่นเอง
รับซีโร่ ชนะไปอย่างขาดลอย
คุณผู้ชมครับและวันนี้
27 วิกับ 5 วิ
<laughs> ผมก็รู้ว่า
อ่ะ
น้องกรีนเป็นคนไว้ใจไม่ได้จริง ถึงแม้จะไม่สบาย
เหวี่ยงได้ใจ
แต่ชีเลงแล้วว่าฉันต้องขว้างลูกปิงปองอลิสทำไมอลิสไม่ขว้างลูกปิงปองเหมือนน้องกรีนบ้างล่ะครับ
ฟังไม่โดนอ่ะพี่กิตเก่งจริง
จะโดนน้องมือปัดเอามือปัดเมียมือปัด
อันนี้ขึ้นอยู่ที่ทักษะเออเก่งมากมีการเอามือปัดแล้วคือแบบมีการแบบว่าเหวี่ยงไปเพื่อให้อ้อมข้างหน้าก็ยังไม่โดนพี่กิตแข็งแรงมาก
แกไม่แม่นต่างหากอลิส
ไม่พี่กิตเขาเดาะสูงนะคะพี่
เอาแหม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 
ก็มีอยู่แค่เนี้ย
ชนะแล้วไง
ก็กลัวมันหล่น เอาคุณผู้ชมครับใครกดโทรศัพท์มาทายก็เดี๋ยวได้มาเปิดแผ่นป้ายกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะได้บัตรคอนเสิร์ตกลับไปหรือเปล่าหรือว่าจะได้ของรางวัลชิ้นไหนกลับไปนะอลิส
อ่ะพี่
มาถึงคำถามกันต่อดีกว่าอยาก
เดี๋ยวขอถามก่อนเมื่อกี้พี่เจริญถามก่อนก็ได้
อะไรนะ
อยากรู้อะไร
เอาเมื่อกี้
คือว่าเมื่อกี้เนี่ยพูดกันไปถึง
แป๊บนึง
First Love
อ่าฮะ
อยากจะทราบว่าเมื่อไหร่ถึงจะมี MV มาให้ดูเพราะว่าลิสเนี่ยทำอยู่ True Music Top 20 ก็เมื่อไหร่ที่จะได้
ครับ
คือเอาง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดว่ามี
มี MV มาโชว์
MV เมื่อไหร่เนี่ยเพลงก็สามารถอยู่ในอันดับ 20 ได้
ใช่มันจะช่วยจูงใจคน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบมี MV ออกมา
แน่นอนครับวันที่1 ธันวาที่สยามเด็กเล่นนี่แหละที่แรก
โอ้
แอบจะได้ฟัง
อ่ะอย่างนี้แฟนๆก็ต้องคอยดูไว้ว่าวันที่1 ธันวาต้องมาแน่นอน
1 ธันวาคมนี้นะครับมาดู First Love กันได้นะครับ MV ขึ้นหรือยังครับว่าเดี๋ยวถ่ายหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
ได้ดูหรือยัง
อยากดูแล้ว
ได้ดูแล้ว
ได้ดูแล้วด้วยชอบไหมชอบ
อ่ะ เอาแน่นอนเขาก็ต้องชอบสิแต่เดี๋ยวถามก่อนว่า First Love เนี่ยทำไมถึง First Love ทำไมไม่ใช่ว่าทำไมถึงชื่อ First Love นะคะทำไมถึงเนื้อหาถึงเป็นแบบนั้นเป็นเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าเป็น First Love ของที่ตอบส่วนตัวหรือว่า
ไม่มัน
ไม่ได้
เออ
ให้มันเนื้อหามันกลางๆว่าครับสามารถให้ใช้ได้กับทุกคนเลย
ก็คือง่ายๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ทุกคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนความรัก
คืออันนี้คือพี่กิตไม่อันนี้คือพี่กิตไม่ได้คิดเองไม่ได้มาจากส่วนตัวแต่ว่าพี่ป๋องทำให้
ใช่ครับ
ก็นั่งคุยกันว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงดี
อยากได้แนวไหนแบบไหนอะไร
ถูกต้องน้องกรีนแล้วครับซิงเกิลล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่ตอนนี้น้องกรีนเป็นไงบ้างหลังจากที่ตอนนี้แฟนคลับก็ยังเยอะเหมือนเดิมน้องกรีนได้ทำนู่นทำนี่ทำอะไรบ้างอัปเดตให้แฟนๆได้ไหม
ตอนนี้กินก็ส่วนใหญ่จะเรียนค่ะ
เรียนอยู่ตอนนี้
เรียนซะมากกว่าใช่ก็มีงานละครที่จบไปนานแล้วก็ไม่นานแล้วก็ช่วงหนึ่งอะค่ะจบไปพักใหญ่แล้ว
ครับ
ใช่จบไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ตั้งใจเรียนกี่ปีจบ
เขามีโควต้า12 ปีอะ
จะใช้หมดเลยเหรอ
ไม่ถึงค่ะก็คงอย่าง5 ปีมั้งคะ
ไม่หรอกผมว่าน้องกรีนเรียนเก่งอยู่แล้วแฟนคลับเขาบอกมา
อืม
จริงพี่เชื่อ
เพราะว่าสาขาหนูมันต้องใช้ความขยันมากกว่า
จะถามอยู่เรียนสาขาอะไรครับ
อินเทียค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นสาขาที่ตั้งใจมาตั้งแต่แรกตั้งแต่
ก็คือติดตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านแล้ว
ก็ต้องคอยแบบรู้ด้วยว่าตอนนี้เทรนด์เขาไปถึงไหนแล้วต้องติดตาม
ถ้าเกิดว่าอาจารย์ เนาะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์เขามีการให้โจทย์ว่าเอ้ากรีนไปออกแบบนี่มาส่งครูที่มัน มาออกแบบให้พี่ได้พี่กำลังหา interior แบบว่า ไม่ต้องเสียตังค์
ขอออกไปอินเดียแบบไม่คิดตังค์ <laughs> ว่าแล้ว
เอาแหมว่าอะไรกันหมดเลยนะ
งั้นตอนนี้พักเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย ฮัลโหลชื่ออะไรคะ
ฮัลโหลชื่ออะไรครับ
สแตมนี่มันสแตม
ชื่อสแตมจริงๆไม่ใช่เหรอ
คนที่คุณก็รู้ว่าใครหรือเปล่า
นี่คือชื่อสแตมจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
ฮัลโหลได้ยินไหม เดี๋ยวถามก่อน ได้ยินชัดเจนไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลสแตมจ๋าถ้าเกิดว่าดูทีวีอยู่ตอนนี้นะคะต้องปิดเสียงก่อนนิดนึงมันจะได้ไม่งงแล้วก็คุยกันก่อนเนาะจะได้ชัดๆแยกเสียงออก
เออ ใช่ สแตมได้ยินพี่ยัง ได้ยินแล้วนะครับโทรมาจากจังหวัดไหนครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรีเพชรบุรีอะไรอร่อยนะ
ขนมหม้อแกง
อยู่เพชรบุรีกันเหรอครับ พวกคุณอยู่เพชรบุรีกันเหรอ
เราก็ต้องมีความรู้
อ๋อต้องมีความรู้
นอก ตัวอย่างงี้
ไม่รู้ น้อง ตี น้องสแตมครับ น้องสแตมนอกจากขนมหม้อแกงแล้วมีอะไรอร่อยอีกครับ มีอะไรอร่อยอีกนอกจากขนมหม้อแกงแล้วที่เพชรบุรีฮะสแตม พี่ว่าสแตมคงจะไม่ได้ยินนะมั้ง
เอาล่ะเดี๋ยวขอถามเข้าเรื่องก่อนเลยละกันว่าทำไมสแตมถึงคิดว่าซับซีโร่จะชนะ
ตั้งหนึ่ง
สแตม
แมว
สแตม
อ๋อเดา
เดาเหรอ
เปล่าอ่ะ
เอาไม่เป็นไรงั้นถ้าเกิดว่าเรามันกลัวว่าสัญญาณมันจะดีเลย
ให้เปิดให้ไหมให้เปิดให้ไหม
มา
สัญญาณไม่มีปัญหา
ซับซีโร่เชิญครับ
เอาไปออฟวันนั้นมา
เราต้องปิดทีวีก่อน
แน่ อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดเลยครับ เอาพี่กฤษข้างในครับในฐานะที่เขาเชียร์พี่กฤษน้องสแตมเลือกมาก่อนอยากได้หมายเลขไหนดีสแตม
อ่ะเชิญค่ะ
หมายเลขไหน